ชาวราศีมังกรทุกท่านต่อจากนี้ไปถือว่าดวงของท่านนั้นจะดี เรียกว่าดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองก็ว่าได้ ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกรกฎาคม ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานการค้าขายหรือการลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีกว่าในช่วงของ เดือนที่แล้ว นับว่าในช่วงต่อไปนี้ดวงดาวต่างๆจะมีการส่งเสริมให้ท่านนั้นได้มีความเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนกรกฎาคมนับตั้งแต่ในช่วงของ วันที่ 17 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎ จึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานนั้นถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทอง มีงานที่ดีเข้ามาหาท่านอีกด้วย และเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำอะไร ก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่มีการบกพร่อง ท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานนั้นผิดกับในช่วงก่อนนี้ในช่วงก่อนนั้นท่านหยิบจับทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จงานการ ก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดี เงินทองก็ไม่มีเข้ามาหาท่าน เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังทำอะไรก็ ติดขัดอยู่เรื่อยๆการงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงก่อนก็โดนเอารัดเอาเปรียบ โดนคนรังเกียจก็มีบางคนก็ชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบเรียกว่าชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนที่แล้วจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินบางครั้งบางคราว ก็มีงานบ้างบางทีก็ไม่มีงาน เรียกว่าจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรก็ถือว่าเป็นบทเรียน ที่ผ่านมานั้นท่านทำอะไรก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆไม่มีเงินไม่มีทองจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ยาก ในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดี แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีมังกรนั้นจะมีทรัพย์สินเงินทอง เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางคนนั้นถ้าหากว่าไม่มีงาน อยู่กับบ้านเฉยๆไปสมัครงานก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดี แต่ต่อจากนี้ไปท่านไปสมัครงานอะไรก็จะได้ทำดังใจที่ท่านนึกและต้องการ เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ของท่านท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีกำไรเกิดขึ้น เป็นคนที่เรียกว่าหาเงินหาทองเก่ง ชาวราศีมังกรนับว่าดวงของท่านนั้น มาอยู่ในจุดยืนที่ดี เงินทองนั้นก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน อยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้นหาไม่ยากการงานก็หาคล่อง ท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะมีงานทำ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น จะดี ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะไม่เจ็บป่วยหรือว่าไม่เป็นอะไร บางทีก็เป็นบ้างก็เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของ โรคเก่าๆโรคความดันไขมันเบาหวานอันนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้กับชาวราศี มังกรในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ชาวราศี มังกรก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินการเหิน อันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างถ้าหากว่าท่านสูงอายุก็ให้ท่าน ระวังอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าเท้าแพลง เกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้การไปเหนือไปใต้ไปทางไหนอีกเช่นเดียวกันท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้จะไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านระวังไว้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวได้ เพราะฉะนั้นการระวังนั้นอาจจะดีกับตัวเรา อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็จากหนักก็กลับกลายเป็นเบาได้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 อันนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้จะมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้งทำอะไรก็จะมีผลดี จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านชาวราศีมังกร นับว่าในช่วงที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกันในช่วงของวันที่ 27 ของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ว่าท่านจะทำงานหนักขนาดไหนก็มีคนคอยช่วยแบ่งภาระหรือว่าแบ่งปันไปได้ ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนกรกฎาจะไม่เดือดร้อนในช่วงของปลายเดือนท่านหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาท่าน ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึก และต้องการเงินทองนั้นก็หาง่าย ไม่เคยที่เรียกว่าสะดุดหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรท่านมีแต่ทางได้เงินได้ทองในช่วงนี้เงินจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภก็อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านก็รวยอีกก็มี ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินนั้นชาวราศีมังกร จะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านมีภูมิต้านทานที่ดี ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยทำอะไรก็มีความขยันขันแข็งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน เรียกว่าไม่ขาดสายท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีมังกรจะมีความโดดเด่นอย่างมากๆในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีเมถุน ในระหว่างวันที่ 27 นี้ของเดือนกรกฎาคม จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาเกยอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านเคยรอคอยหรือว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้ ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและมีความปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้ามาหาท่าน สิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะสิ้นสุดลงไปได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลย ท่านจะมีโชคมีลาภและมีโอกาสดีๆทั้งนั้น ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจ พูดจาดีสำหรับท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาว ท่านจะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนสิงหาคม ท่านจะพบเจอคนที่ใช่หรือว่าพบเจอคนที่เรียกว่ารักจริง ทำอะไรก็มีความมั่นคง ท่านจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ติดต่ออะไรทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี